สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูร้านกาแฟสไตล์โมเดิร์นซึ่งเป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปอีกหนึ่งผลงานนะครับ คาเฟ่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งธุรกิจในฝันของหลายๆคน โดยเฉพาะคอกาแฟและเบเกอรี่ นอกจากจะได้ขายในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบแล้ว ก็ยังได้ฟินกับบรรยากาศกลิ่นหอมๆของกาแฟเค้กน่ารักอร่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูการทำงานหรือว่าประมวลภาพของช่างแต่ละแผนกเริ่มจากโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ โครงสร้างเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งคือห้องขายกาแฟ ส่วนที่สองก็คือระเบียงจุดที่นั่งดื่มกาแฟ เราก็ทำการเทคานเทเสาขึ้นมา ก็ตามด้วยโครงหลังคาโครงหลังคาอาเสเราก็จะใช้เหล็กกล่องขนาดสี่คูณสองประกบคู่ จันทันก็เหล็กกล่องขนาดสี่คูณสองแปรบนก็เหล็กขนาดสองนิ้วนะครับ เมื่อโครงสร้างหลังคาเสร็จทีนี้ก็ตามด้วยมุงหลังคา การมุงหลังคาตัวนี้ก็จะใช้สันไทยหรือเมซัสซินในการมุง คือด้านบนตัวนี้เราก็จะมีการพับ พับปลายเพื่อป้องกันน้ำที่จะไหลย้อนเข้าสู่ภายในบ้าน เมื่อเราทำการมุงหลังคาเสร็จก็ทีนี้ครอบข้างแล้วก็ครอบบนนะครับสำหรับครอบบนตัวนี้เราก็จะใช้เครื่องในการบากครอบ เมื่อเราทำการมุงหลังคาเสร็จนะครับสำหรับด้านข้างเราก็จะทำการตกแต่งด้วยไม้เชิงชาย seasonal นะครับ คือมีคุณลักษณะเป็นสังเคราะห์ที่มีรูปแบบของเหล็กรางน้ำดูเรียบมีสไตล์เลียนแบบคล้ายๆกับคานเหล็ก หลังจากนั้นก็จะเป็นงานก่อเข้ามาดำเนินการแล้วก็ทำการฉาบ เมื่อฉาบเสร็จหลังจากนั้นก็จะทำโครงหลังคา step ที่สองยื่นออกมาเป็นชุดของระเบียงด้านหน้านะครับอาเซก็ใช้เหล็กกล่องขนาดสี่คูณสองจันทันก็เหล็กกล่องขนาดสี่คูณสองเหมือนกัน เมื่อขึ้นโครงหลังคาเสร็จทาสีกันสนิมเสร็จ หลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยไม้เชิงชาย seasonal แล้วก็ทำการมุงหลังคาเมทัสซินให้แล้วเสร็จเลยนะครับ งานไฟก็จะเข้ามาทำการเดินท่อร้อยสายให้แล้วเสร็จ เมื่อเดินไฟเสร็จงานฝ้าก็จะเข้ามานะครับ งานฝ้าตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของฝ้าไม้ระแนง ไม้ระแนงตัวนี้ก็จะเป็นใช้ไม้สังเคราะห์แทนไม้ธรรมชาติ เพราะว่าตัวนี้เขาก็จะมีข้อดีคือคงทนทุกสภาพอากาศได้ดีนะครับสำหรับด้านบนตัวนี้เราก็จะทำการติดตะข่ายหรือว่ามุ้งลวดเพื่อป้องกันที่แมลงจะเข้าไปในฝ้าแล้วทำให้เกิดความเสียหายได้ งานฝ้าไม้ระแนงตัวนี้ความห่างก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเซน เมื่องานฝ้าไม้ระแนงเสร็จหลังจากนั้นก็จะเป็นงานระแนงบางตานะครับ งานระแนงบางตาตัวนี้จะยื่นลงมาจากระดับฝ้าอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซน สำหรับงานระแนงบังตาหรือว่าพรางตาตัวนี้นะครับ ก็เป็นการตกแต่งร้านให้ดูสวยงาม แล้วก็ให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นงานด้านสถาปัตยกรรม เพื่อใช้เป็นเทรนในการตกแต่งร้านให้ดูดี แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่องานระแนงบังตาเสร็จหลังจากนั้นก็จะเป็นงานสีเข้ามาทำการเก็บรายละเอียด แล้วก็ทำการทาให้แล้วเสร็จ งานไฟก็จะเข้ามาทำการติดปลั๊กไฟสวิตช์ไฟพร้อมกับดวงโคมไฟจนให้แล้วเสร็จนะครับ ร้านกาแฟสไตล์โมเดิร์นหลังนี้นะครับ ก็เป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตร สำหรับห้องขายกาแฟตัวนี้ก็จะมีการติดสุขภัณฑ์พวกอ่างล้างหน้าชักโครกประตูห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมพวกนี้ก็ดำเนินการในการติดตั้ง คำว่าสไตล์โมเดิร์นแปลว่าสิ่งใหม่จึงถูกนำมานิยามในการตกแต่งสไตล์นี้เพื่อสื่อถึงความเป็นทันสมัย ร้านกาแฟหลังนี้นะครับ พื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นลักษณะยกพื้นสูงประมาณ ห้าสิบ เซนบันได สาม ขั้น การปูกระเบื้องก็ใช้กระเบื้องลายไม้เพื่อที่จะได้กลมกลืนหรือว่ากลิ่นไอของธรรมชาติมากยิ่งขึ้นสำหรับภายในห้องกาแฟตัวนี้ก็จะมีการติดโคมไฟห้อยหรือว่าโคมไฟแขวนส่องหน้าเคาน์เตอร์ขายกาแฟตัวนี้นะครับ ก็ทำจากวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่นพวกเชือกปอหรือว่าเชือกป่านพวกนี้ก็จะได้อารมณ์แบบคลาสสิกสำหรับประตูหน้าต่างก็จะเป็นลักษณะของบานเปิด ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ภายในห้องก็ติด air condition ด้วยนะครับ ภายในห้องขายกาแฟตัวนี้ก็จะมีการติดสุขภัณฑ์พวกอ่างล้างหน้ากระจกที่อ่างล้างหน้าตัวนี้ แล้วก็จะมีห้องน้ำไว้สำหรับให้ลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านกาแฟของเรานะครับ สำหรับโซนด้านหน้านะครับ ก็อาจจะมีการตกแต่งพวกน้ำตกน้ำพุ และก็การจัดสวนตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเจ้าของร้านนะครับ ว่าจะจัดสวนออกมาในรูปแบบสไตล์อะไร เราก็มาดูโซนด้านหน้าหรือว่าระเบียงด้านหน้าตัวนี้ที่ผนังห้องขายกาแฟก็จะมีการติดไฟกิ่งที่หน้าต่างนะครับ ทั้งหมด สี่ ชุด แล้วก็ที่เสาของระเบียงด้านนอกก็จะติดโคมไฟอีก สี่ ชุด เสาตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเหล็กกล่องขนาด สี่คูณสี่ แล้วก็ทำมุมเอียงไม่ว่าด้านข้างกับด้านหน้าก็จะทำมุมเอียงอยู่ที่ประมาณ แปด องศา เรามองดูก็จะได้มิติอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ก็จะมองดูว่าระเบียงก็จะมีขนาดใหญ่หรือว่ากว้างขึ้นอีกกว่าเดิมนะครับ รอบระเบียงเราก็จะทำการติดราวกันตกด้วยเหล็กระแนง นะครับสำหรับพื้นที่ยกสูงขึ้นมา ห้าสิบ เซนตัวนี้เราก็จะทำการติดกับเบื้องลายหินนะครับ เพื่อมองดูให้กลมกลืนกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟกิ่งที่ผนังห้องขายกาแฟหรือว่าไฟกิ่งที่เสาระเบียงด้านหน้ากับด้านข้างตัวนี้นะครับ ปกติแล้วหลอดไฟก็จะเป็นสี warm white สี warm white ตัวนี้ก็จะตัดกับฝ้าระแนง ไม้ระแนงบังตาหรือว่ากับเบื้องลายไม้ตัวนี้ พอเวลากลางคืนนะครับ แสงที่ส่องออกมาตัดกันแล้ว สีสันก็จะเด่นชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ รู้สึกว่าทางร้านจะจัดหลอดไฟมาให้ผิดสีนะครับ เมื่อร้านเสร็จมุมด้านหน้าก็มีการจัดสวนน้ำตกน้ำพุตัวนี้นะครับ ระเบียงด้านหน้าก็มีการจัดโต๊ะไว้บริการสำหรับลูกค้าที่จะมานั่งดื่มกาแฟตัวนี้นะครับ ภายในห้องขายก็มีการจัดเคาน์เตอร์บาร์ในการขายกาแฟตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าลงตัวอยู่นะครับใช้ได้ ก็จะรอแต่วันเวลาที่จะเปิดขายหรือว่าดำเนินการนะครับ ผมก็จะได้ลองมาชิมกาแฟหรือว่าขนมอร่อยดูนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ